บ่ได้หมดได้ล่ะ
ปิ้งปลาหมึกฮ้อนๆ เนี่ย แม่ค้าเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดพุ้นนะ
ค่ะ แต่ว่าร้อยเอ็ดอำนาจ
ย่างแซ่บจังเลย บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะยาย มาอยู่พี้หลายปีแล้วบ่
อันกะมาอยู่เรื่อยจ้ะ
แล้วข้าวแล้วน้ำก็มา
แม่น
บรรยากาศดี
บรรยากาศ
หันตาอย่าหันให้เห็นนะ หันออก แต่หันให้เห็นโลโก้ที่พ่อถืออยู่น่ะ
บ่รู้เรื่อง บ่รู้เรื่อง น่ะ คราวเดียวแล้วแล้ว
เดี๋ยวบ่ยากเด้ ปลาหมึกมันจะแล่นลงไฟ มันเรียบร้อยแล้วเด้
<laughs>
จะแล่นลงไฟมันยาก
หมึกฮ้อนๆ ยายแล้วว่า
ฮ้อน แซ่บ
บ่พริก